ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด รอนานกว่าจะออก ต้องเบ่งช่วยมาก ออกมาแล้วไม่พุ่ง ต้องลุ้น ไปหาหมอได้ยามากิน แต่ก็ยังไม่หาย แถมนกเขาไม่ขัน ไม่อยากผ่าตัด ปัญหาเยอะ อาโปกษัยหมออรรถวุฒิตำรับสมุนไพรสกัดเฉพาะกว่า 12 ชนิด เข้าไปรักษาที่ต่อมลูกหมาก รักษาลึกทุกต้นเหตุทางเดินปัสสาวะต่อมลูกหมากโต อักเสบ หรืออื่นๆ คืนคุณภาพชีวิตที่ดี ไร้อาการปวด ขาดปัสสาวะปกติ ห่างไกลการผ่าตัด สายสวน หลับต่อเนื่องเต็มอิ่ม กระปรี้กระเปร่า สุขภาพดี กินยาเคมีหรืออาหารเสริมมานาน ไม่หาย เพราะไม่ได้แก้ เทคนิคสกัดไร้สารเคมี เห็นผลแตกต่าง ไร้สารตกค้าง
จัดส่งทั่วไทย ใหม่สดจากที่นี่ที่เดียว ซื้อซ้ำบอกต่อมายาวนานกว่า 30 ปี ปรึกษาใกล้ชิด LINE @Attawut หรือโทร 084 039 1850